ค่ะ วันนี้ป้าติ๋มมากินไก่ย่างนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน ไก่ย่างนะคะ มีชื่อมากเลย ไก่ย่างบัวตองนะครับ
ครับผมจะเป็นนิวไก่ย่างบัวตองครับผม
ค่ะ ค่ะ
โดยร้านกุหลาบหลอกใหม่ครับผม
อะไรนะลูก
ไก่ย่างบัวตองครับผมนิวไก่ย่างบัวตอง
เดี๋ยวไปใกล้ๆหนู
นิวไก่ย่างบัวตองครับผม
ครับ แล้วไงอีกลูก มีอะไรจะพูดอีกไหมคะ อร่อยนะคะ มาเพชรบูรณ์ห้ามพลาด
ครับผม ครับผมมาเพชรบูรณ์ห้ามพลาดมีร้านนี้ร้านเดียวครับผม
ครับ นี่คืออะไรคะลูกคะ
อ๋อนอกจากไก่เราก็จะมีเครื่องในย่างแล้วก็จะมีตับย่าง
อ่า ตับย่าง
อันนี้ก็จะเป็นไส้อั่วแล้วก็มีคอหมูย่าง
ค่ะ คอหมูย่างนี่นะลูก
ครับผมเด็ดที่สุดก็คือจะเป็นปลาซ่อนไร้ก้าง
โอ
ครับผมมีที่นี่ที่เดียวครับผม
้ ค่ะ ขอบคุณหนูมากนะลูก
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครผ่านมาทางนี้
ใครผ่านมาตอนนี้อย่าลืมแวะนะครับกุหลาบหลอกใหม่ครับผมโดยนิวไก่ย่างบัวตองครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม สามแยกมิสแลนด์เที่ยว
ค่ะ ไก่ย่างวิเชียรบุรี
ครับผมของดีจากนายเพชรบูรณ์ครับผม
แห้งๆ ค่ะ อร่อยมาก เมื่อกี้ป้ากินไปแล้วนะคะ
ครับผมครับ
แล้วขายตัวเท่าไหร่คะลูกเนี่ย
ถ้าเป็นไก่บ้านอันนี้จะเป็นไก่บ้านครับผมตัว 190
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ราคารู้กันหมดอะนะคะ
ครับผมราคาจะไล่เลี่ยกันหมดครับผม ครับผม
หล่อจังเลย ค่ะ เราจบข่าวเพียงแค่นี้นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีค่ะ